กูเป็นขนมปัง
เราเป็นเฮช
กูเป็นเบคอน
H
กูเป็นเบคอนนะ
กูเป็นกะหล่ำปีกึ
ก็มีกู
อ่า
เจ้าเตย เกล กระหล่
เออ
กะหล่ำกู
นี่วนทางไหนอะ
มึงเรียกคนด้วยชื่อมึงเรียก
วนทางไหน
กินมาม่าเปล่า
กูด้วยกะหล่ำ ไหนข้าวโพดอ่ะโอเคกูอ
อะโวคาโดคาโดคา
ำโอ้
ยู่ใกล้เตย
โดคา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 โดอะ
ข้าวโพด
กูอยู่ใกล้
ส่ง
สามเหลี่ยม
เตย
ให้ตอบเลยกูไม่มีอะไรละ
สามเหลี่ยม
เนี่ยกูรอแค่เกมมันส่งมาให้กูกูหวังพึ่งเพื่อนไม่ได้เลยตอนเนี้ย
สามเหลี่ยม
เตยจะเอาอะไรเตยจะเอาอะไร
ไป
สามเหลี่ยม
กูจะเอาอะไร
สามเหลี่ยม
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 อ๋อสามเหลี่ยมเหรอทิ้งถังขยะหมดแล้ว
กูได้แล้วเออ
ข้าวโพดเอาไปสิเอา
ใบไม้ข้าวโพดไป
โวคาโดโวคาโดเนี่ยกูรอแต่เกมส่งมาให้อย่างเดียวเลยตอนนี้เนี่ย
สามเหลี่ยม
เอาโวแต่วะ
ขอไปช้า
เอาเอาโว
ขอใบชา
เอาใบชา
thank you
เอาโว
เอาเอาโวฝากให้เกลหน่อย
ขอเอาโว
โทษโทษ
ไม่เอาเอาเอง
เอาได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ส้ม
ขอข้าวโพดอยาก
เลมอน
ไม่เอาแล้ว
กินป๊อป
กุ้งเอา
ขอ
คอร์น
กุ้งกุ้ง
ฝอย
เอาฝอยเอาเอาสามเหลี่ยม
เอาฝอยไปเอาเลมอนมา
เอาอุ้ยกูขอฝอยคืนกู
เอาเลมอนไป
ไม่ให้
ขอฝอย
ของพี่
ฝอยคืนอ่ะให้เกล
แล้ว
ขอข้าวโพด
ขอขอเข้าปั้น
เฮ้ย บล็อก
ข้าวโพด
ขอไก่
ไม่ใช่เตยหรอขอแครอท
ใช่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 
กุ้งทอด
ขอแครอท
บรอกโคลี่อ่ะ
ไอ
แครอทอะ
เตยมึงมีแครอทเอามาให้กูเออ
อามทราบกูทำผิด
กูให้ไปแล้ว
เออ
โอเค
โอ้พวกมึงไม่
กูให้แล้ว
มาดูแต่ stream กูกันหมดเลยแม่
ขอขอ ขอแครอท
ขอข้าวโพดเฮ้ยขออะโวคาโดทอดคืนมา
ส้ม ส้มส้มส้ม
อะโวคาโดทอด
อะโวคาโดไม่
ไม่ใช่ผมผิด
มึงกู
ทอด
กะหล่ำทอด
อีโตกูทอดบรอกโคลี่ไปอ่ะกูเอา
ขอทอดกุ้งถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ขอไก่ทอด
เอาไก่ไปทอด
กูขอไก่ทอด
ไก่ทอดมีอะไรวะใครวะ
กูไม่ให้
ใครเอาหอมทอดไหมใครเอาหอมทอด
ทอด
กูขอส้ม
กูเอากูเอาเอามาแลกกับไก่ทอดเอามาแลกไก่ทอด
กูขอส้ม
เอาเอาไก่ทอดมาเอาไก่ทอดมา
กูขอส้ม
เอามา
เอาเตย
หอม
กูขอส้ม
ส้มเอาส้มไป
มึงยังไม่ทอด
โอ้โหไม่ตัดไม่เอาแล้วตัดบรอกโคลีไปทอดบรอกโคลีไป
หอมมึงยังไม่ทอด
เอามา
ทอดหน่อยบรอกโคลีไปทอดให้หน่อย
เอามาเดี๋ยวกูทอด
เอามาเอามา
เอามาส่งมาที่กูทอดเตยกู
เอา กูทอด
ทอดแล้ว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 
ทอด
โอ้ย
แต่พี่แม่งขอไก่ทอด
แล้วเอามาแล้วด้วยนะ
กูสาทอดไก่ไม่ให้เอา หอมไม่ไม่ทอดไว้ให้กูทอดเอง
อืม
ขอโทษ
ขออะโวคาโด
กูขอเอาโบทอด
อะโวคาโดอ่ะอ่ะ
เอาโบไม่ทอด
แค่มะนาว
ขอ
อะโวไม่ทอด
ขอเอา
แค่มะนาว
กูขอปลากูขอปลา
มีมะนาวขอแครอทจ้ามี
ขอปลาขอปลา
ใบ
มะนาวขอแครอท
กูมีเลมอนกูขอใบ
ใครสร้างห้องเร็วๆรอแก้มือ
ไปตั้ง
เร็วๆนะ
ไม่เล่นเลยอ่ะ
ขนมปังสองอัน
ขนมปังสอง
เบคอนกุ้งหนม
เบคอน กุ้งนม กุ้ง
นม
เบคอน
หนม
มัน
กุ้ง
คืออะไรอ่ะ
มีนมที่ไหนนะ
หนมคืออะไรอ่ะ
ขนมปังไง
อ๋อ
อะไร
เยอะ
โอ้โห
อะไรวะ
What is the หนม
หนมหนมเบคอนกุ้ง
กะหล่ำหนมห
หล่ำปี
กะหล่ำปีหนมหนม
นมคอนกุ้ง
กะหล่ำปีอันแรก
เบคอนกุ้งหนม กำหนมหนมเบกุ้งหนม
ตลกว่ะ
ขออะไรอ่ะ
ถั่วลันเตาเหรอ
โทรันเตาเอาไป
ขอ ขออีผักที่เหมือนต้นไม้จำชื่อไม่ได้แล้ว
ขอ ขอขอฝอย
บรอกโคลี่หรือเปล่า
ขอฝอย
เออ
คลี่
กูขอขอ
ขอ
ลี่อยู่นี่
ฝอย
ถั่ว
โอเค
ไป
มีถั่ว
บล็อกโคลี
ฝอย
ไหม
ขอพริก
อยู่ไหนวะ
พริก
อีก
ไม่รู้ว่ะ
มีถั่วไหมใครเอาชีสมีถั่วไหม
ขอ
ขวากูคือใครกูอาชีต
ขอพริกอีก
อ่ะขอถั่ว
ขอ
มีถั่วไหม
ลันเตา
ขอพริกอีกอ่ะ
ขอถั่วลันเตา
ตัวไม่มีอะไรเลยตอนนี้
มีถั่วไหม
กูส่งพริกไปอ่ะกู
เกลเก
ขอใบ
ส่งพริกไปขวา
ลมอนขอพริกหน่อย กูเรียกชื่อแหละ
กูส่งพริกไปขวา
ไม่มีอะไร
ไอ้สัตว์
มีถั่วไหม
แล้วมีแต่ใบ
โอเค กูรู้ใครอยู่ข้าง
มีถั่วไหม
มีถั่วลันเตาไอ้สัตว์เอาให้
กูขอส้ม
เอามา
ให้หมดให้หมด
เอ้ย
กูให้หมด
มีถั่วไหม
กูบอกแล้วให้ใช้ไม้ใกล้กูให้ให้ใช้
มีหัวมันต้อง
มีถั่วไหม
ไม้ใกล้ปาก
พริก
กูขออะโว
ขอ
ขอใบ
คาโดเอ้ยไม่ใช่อันนี้เขาเรียกอะไรนะบรอก
ขอถั่ว
เกลเอา
โคลี
โอเค
อะไรพูดดังๆนะ
ต้นไม้
หัว
ใบ
กูขอบรอกโคลี
ลันเตา
ขอถั่ว ขอ
มอนเอา
กูขอบรอกโคลี
ถั่วไป
ถั่ว
มอนเอาถั่วลันเตาเหรออะ
กู
ขอ
ขอ
มีพริก
ถั่ว
กูมีพริกกูขอบรอกโคลี
ขอถั่ว
ใบ
กูขอร้อง
พริก
บรอกโคลี
ล่ะกูกราบ
ขอถั่วเหมือนกัน
กูขอบรอกโคลี
มันไม่ได้มันไม่มี
สามเหลี่ยม
มันคืออะไรที่เอาไปต้มอ่ะ
ขอใบเส้นพาต้าเส้นพาต้า
เส้นโอเคเส้น
ขอสามเหลี่ยม
เส้นอะ
ใครเอาพริก
ขอเส้น
พริกกูขอพริก
กลัวไปแล้วให้ไปแล้ว
ไหนเส้น
เออ
ขอใบหน่อย
วะนี่เส้นเหรอนี่ไม่ใช่
สามเหลี่ยม
เออได้
เส้นอ๋อ
พี่เพิ่มเหรอ
เส้น
ฮะ
ที่กูโยนไปแต่เส้นโยนไปอีกขอใบขอใบ
กูขอบล็อกบล็อกคลี่บล็อกคลี่บล็อกคลี่
บล็อกคลี่อะ
ขอพริก
สามเหลี่ยม
กูส่งบล็อกคลี่ไป
ขอพริก
ขอบล็อกคลี่หน่อย
ขอพริก
ฝอย
โอเค
กูส่งขอสามเหลี่ยมขอสามเหลี่ยมขอสามเหลี่ยมหม้อต้มอยู่
ขอขอลันเตา
อืมกูให้มึงทุกอย่างเลยกู
ที่กูนะ
ขอ
เบียร์กูให้มึงทุกอย่างกูขอพริก
ขอลันเตาอะ
อุ้ย
ฝอย
น่ารักปลากับ
ใครมีหม้อต้องบอกนะเหี้ยมีโยนปลาดิบให้กูเต็มเลยนะ
ปลาผักมัน
กูเนี่ยกูมีหม้อเอ้ยไม่ใช่ปลานี้นี่หว่า
ยัง
ยัง กูมีหม้อ
กูมีหม้อ
มี
มี
กูไม่มี
หม้อ
หม้อ
กูไม่มีหม้อกูมีปลาดิบกูขอแป้ง
มันปะวะ
กูขอแป้งกูขอแป้ง
เอาแป้ง เตยอยู่ใกล้
มีไหม
กูขอแป้ง
ใครอ่ะ
จบไปแล้ว
แป้งเด็กแคร์กูขอแป้ง
ของมัน
สามเหลี่ยมไอต่อ
กูขอเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้กูส่งชีสไปกูขอคืน
ขอฝอย
เฮ้ยของมึงลุงเปิดเปิด
ขอตาม
ขอฝอย
เออ
ขอต้นไม้ขอต้นไม้
ขอฝอยอุ้ยรอบนี้กู
น้องเขาบอกมาให้หน่อย
กูขอ กูขอถั่ว
มีพริกอะใครเอาพริกปะ
ฝอยเต็มเลย
กูขอถั่ว
ใครเอาพริกใครเอาพริก
กูขอถั่ว
กูเอาปลากูมีปลาแล้ว
ใครเอาพริก เดี๋ยวกูต้มก่อน
ถั่วลันเตา ถั่วลันเตา อยู่ใกล้อีต่อกับกับเกล
กูขอ กูขอลบเกม
สามเหลี่ยมใครเอาปลาเนี่ยปลาเต็มเลยอะ
กูขอถั่วลัน ขอถั่ว
ขอปลาต้ม
ขอปลา
ลันเตา
คืนได้ไหมไม่เอาไม่ให้ไม่ให้แล้ว
ต้ม <laughs> ขอปลาต้ม
กูขอถั่วเฮ้ยกูขอปลาต้มตัวหนึ่งกูขอปลายังไม่
อันนี้ต้มยัง อัน
ต้องแล้ว
ต้ม
ขอปลาต้ม
กูขอไอ้กูต้องกู
ยศ
มะกอกดำ
กูขอมะนาว
มันไม่ถึงกูหัวเตอ
โอเคได้ละ
อ่ะแล้วมันเฮ้ยกูขอถั่วลันเตาคืน
เอ้าจงกลับมานามิ
กูขอปลาคืน
ได้โหกูมีถั่วลันเตาสามอันน่ะ
ฮะ กูมีสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมอยู่ที่กู
กูขอมะนาว
กูขอ
เอามะนาวไป อันเนี้ยเยอะแยะเลยเอา
เอ้ยกูขอด้วยกูขอด้วยกูขอมะนาวด้วย
เอา
โอ้ย
มันเอาไปแล้ว
เอา
กูขอมะนาวกูได้ส้มเตย
เอามันคืออะไรอ่ะ
มึงโยนส้มมาให้กู
เอา เหลืองเหลืองอ้าวเหลืองเหลืองไม่ใช่มะนาวเหรอ
เลมอนนะเหลืองๆอ่ะมันมีสีเขียวอีกอันหนึ่ง
เอ้ยสีเขียวอะโวคาโดหั่นชิ้นเปล่า
มีมีกล้วยด้วย
ไม่ใช่อะโวคาโด
มี
มีหม้อนะ
บ้าน
กูเป็นคนต้มปัง
อ๋อแช่
ขอกุ้งต้มขอ
ปัง
พอ
กุ้งต้ม ขอกุ้งต้ม
ขอชีส
กุ้งกุ้งอยู่นี่เตออยู่ตรงไหนวะ
ชีสอ่ะอีต่อ
เอ้ย
กุ้งต้ม
ขอมะเขือเทศที่ไม่ต้มอ่ะ
ใช่ปะวะเออ ขอต้ม
กูหั่นกูหั่นขอกงตุ้มกงตุ้ม
ขอ
ต้ม
กงตุ้ม
ขอขนมปัง
ต้มเอา
เอ้ยเอาปลาไปต้มใครเอาปลาไปต้มเอาต้มไปปลาเอาปลาเอาปลา
ขอขนมป
เฮ้ยใครเขาขโมยหัมู
ไปต้ม
ง
กูอ่ะ
เอาเฮ้ย
ขอ
อะไร
มีหมู
เอาไป
ขอมะเขือเทศ
ด้วยเหรอ เตยกูขอมะนาวเอ้ยไม่ใช่มันคือส้มขอส้มโอเค
อ้าว อ้าว
กูขอสามเหลี่ยม
ถูกมึงส่งมาถูกด้วยนะประเด็น
ขอสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
ขอสามเหลี่ยมกูขอบลี่
ขอพระกูขอพระ
ขอบอกโอ้ไม่ทันแล้วเฮียขอ
กูกูขอ
ไม่ได้แล้ว
สามเหลี่ยม
พระเหมือนกัน
รอฝอย
ขอพระ
สามเหลี่ยม
ฝอย
กูขอแครอท
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
ขอแค่รอด
ไอ้ดำดำอ่ะ
สามเหลี่ยม
เอาแล้วเอาบล็อกมา
ไอ้พวกมารศาสนาไอ้สัตว์ขอ
ม่อนมี
ขอ
สามเหลี่ยม
แครอทไหมโอเคกู
แครอท
มีแค่หลอดมึงอยู่ไหนอ่ะ
ได้ละ
ขอชี้เส้นขอชี้เส้น
ใครชี
โอเค
ใครเอา
ขอชี้เส้น
ชีสเส้น
ส้มไหม
ชีสว่ะ
ชี้เส้นชี้เส้น
บรอกโคลี่ขอ
ขอ
ขอมะเขือ
ฝอย
พระหน่อย
เทศ
ขอ
ขอถั่ว
หั่น
พระหน่อย
ลันเตาหน่อย
เตยเอาฝอยมาให้กูโอเค
ขอ ขอพระหน่อย
ขอมะเขือเทศ
ขอพระ
กูไม่มีพระ
หั่น
ขออะไรวะ
นี่ก็
ขอ
ขอมะเขือเทศหั่น
ขอบรอกโคลี
ฝอยฝอ่ย
ใครอยู่ใกล้มึงวะ
กูมีเห็ดหั่นอะเอาวะ
ขอมะเขือเทศหั่น
ขอฝอยขอบรอกโค
กูมีเห็ดหั่นเอาวะ
ขอฝอยอ่ะ
ลี่
ขอมะเขือเทศหั่น
เอาส่งบอกคุณ
โอเค
ขอ
อีต่อกู
ขอ
ขอมะเขือเทศหั่น
เสียสมาธิ อีเจ้ามึงเอาไปให้มันดิให้ไปหั่นเองไอ้เหี้ย
ขอแครอท
ขอ
ไม่มีเขียง
แครอท ขอแครอท
ขอขอส้ม
โอ้ไม่ต้องไอ้สัตว์
เตยขอส้มหน่อย
ขอมะเขือเทศหั่น
ฝอยฝอยในดี
ขอสี่เหลี่ยมเอ้ยขอสามเหลี่ยมขอ
ขอ
อ่ะเอา
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
ส้มมาให้กู
หน่วยเอาอะไร
สามเหลี่ยม
ขอชีส
โอเคกูได้แล้ว
สามเหลี่ยมไม่มี
ขอบล็อกเอ้ย
ขอ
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 ชีสหน่อย
มะเขือเทศ
ถั่วลันเตา
ขอเอาโวเอา
ชีสอ่ะ
หน่อย
โว
ขอชีส
เอาเอา
ขอถั่ว
หน่อย
อยากได้บร
กู
ลันเตา
อกโคลีบ้าง
ส่งแล้ว
ขอชีส
อ่ะ
ไม่เอาแล้ว
หน่อย
หรืออยาก
แล้ว
บรอกโคลี
ได้บล็อก
ไม่เอาแล้วไอ้
ไป
ไปไป
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ขอหั่น
ขอถั่วหน่อย
เออ
บรอกโคลี
ขอถั่ว
กูขอมา
ใคร
เฮ้ยเอาเอา
ขอถั่ว
อีต่อ
ฮะ
ขอมะกอกหน่อย
บอก
เขาขอมะเขือเทศหั่นแล้ว
โอ้ ได้แล้ว
ขอสามเหลี่ยม
บรอกโคลี
กู
ขอ
งง
ขอ
ข้าวโพด
สามเหลี่ยม
ใครจะ
หน่อย
สามเหลี่ยม
เอาอะไร
ขอ
สามเหลี่ยม
เตย
สามเหลี่ยม
เตยฟังกูนะมีมะเขือเทศหั่น
สามเหลี่ยม
เอาสามเหลี่ยมมาดิ
ไหม
กูมี
เตย
ไม่มีสามเหลี่ยมอ่ะ
กูมี กูมีกูมีกูตบไปแล้วกูตบไปแล้วกูตบไปแล้ว
ม่อน กูไม่ทันแล้ว
กูขอ
เอา
โอ้ย
เฮ้ย
กูไม่ได้ชักจานเลย
เฮ้ยมันเป็นมาสเตอร์เชฟว่ะ
แล้วเสียงอีต่อ
กุ้ง
อีต่อมันปวด
ขอมะเขือเทศหน่อย
ปวดประส
ขอ
เป็นห่านหน่อยมะเขือเทศเผา
าทอะอย่าทำได้ไหม
กุ้งกุ้งอะไรต่อ อะไรนะ
แบบนี้
อะไรอะ
กูว่าเดี๋ยวกูจะทำเสียงให้แตกต่าง
เกลเขามีเขามีวิธีใหม่เว้ย
มันจะได้ได้ยิน
มึง
กุ้งแล้วอะไร
โค้ดอะไรเนี่ย
กุ้งอะไร
แป๊บนึงหยุดขับไม่ได้
มึงขับเหี้ยอะไรมันไม่เห็นมีอะไรให้ขับเลย
มะเขือหอมหอมใบไข่มะเขือหอมแล้วอะไรอันอ่ะ
กุ้ง
กุ้ง
หอมใบไข่
กุ้งอันแรกเลยไอ้สัตว์
เสือกลืมอันแรกไอ้เหี้ย
เฮีย
กูจะว่าตาย
แม่งลืมกุ้งไปได้ยังไงวะ
ใช่ไหมคะหมอ
กุ้งหอมใบไข่มะเขือหอม หอมจริงหรือเปล่า
หอมใบไข่มะเขือหอม
มึงเนี่ย
มึงลืมกุ้งอีกแล้ว
ขออะไร
ประกอบขอประกอบ
ขอมะเขือ
มะเขือพวง
ขอมะเขือพวง
เอาใบใบส่งขวาไป
ขอใบแมวแล้ว
มะเขือพวงคืออะไรมะเขือเทศป่ะอ่ะ
มะเขือพวงส่งขวา
มะเขือเทศเป็นพวง <laughs> ขอถั่ว
มะแล้วมะเขือ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัว
ขอมะเขือเทศเป็น
ของข้าวโพด
ขอมะกอก
พวง
ขอถั่วไปขอ
อ๋อ
ตัวอะไรขอ
อันเนี้ยมะกอก
มะเขือ
ข้าวโพด
มะมะเขือยี่ขอถั่ว
ขอมะเขือมะกอกไม่ใครได้มะกอก
ข้าวโพด
ขอใบ
ขอมากอกหน่อยเพื่อนขอ
ใครอยู่ใกล้กู
ของข้าวโพด
มากอกให้เพื่อนหน่อย
ขอใบ
ขอบรอกโคลี่หน่อยดีขอสามเหลี่ยม
ฝอย
ขอลันเตา
หน่อย
ขอลันเตาเทาขอเทาลัน
ข้าวโพดหน่อย
ของใบ
ตัว กูขอ
ขอถั่ว
มะเขือ มะเขือพวงถั่วไม่มีถั่วส่งซ้ายแล้ว
มีแล้ว
อยากได้ไอ้ไข่ดำด
ขอหัวเราะตามแล้ว
ขอมะเขือพวงมะเขือพวง
ขอไข่ด
ขอมะเขือพวงประกอบอ่ะส่งซ้ายไป มะเขือพวงเออไม่ต้องไล่ตัดข้าวโพดมะเขือพวงก็ยังมามะเขือพวง
กูมีไอเดีย
ำขอถั่ว
หน่อย
เดี๋ยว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 
ขอบรอกโคลี
ขอถั่ว
เดี๋ยวบรอกโคลีอ่ะ
ขอถั่ว
บรอกโคลีส่งส่ง
อย่าลืมไอเดียกูนะไม่เอา
ส่งขวาไปอ่ะ
ขอถั่ว
แล้วขอส้ม
ไอ้เหี้ย ขอถั่ว
ใบไม้ขอใบไม้ขอใบไม้
อ่ะถั่วอ
ไม่ให้ไม่เอาแล้
ใบไม้
่ะถั่ว
ว ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วพูดผิด
ขอส้ม
ทุกคนใครให้ถั่วกูมาสี่อันเนี่ยใครอยู่ซ้ายกูเนี่ยไอ้สัตว์บอกมาทีนี้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ำกูก็น่าจะ
ไม่รู้
ขอใบไม้
ใครไม่รู้
โหไอ้เหี้ยไม่เล่นแม่งไอ้สัตว์
ขอข้าวโพดหน่อย
ไป ไม่หมดไอ้พวกเหี้ย
ขอเขือ